ง แต่สังเกตดีๆ จะเห็นเหมือนรอยเท้ามนุษย์ซ้อนอยู่ในนั้น หนึ่งในนักสำรวจพูดเบาๆว่า นี่มันแปลกนะครับ เหมือนมีคนเดินข้างเสือเลย ตาคำหันมามองและพูดเสียงแผ่วจนแทบฟังไม่ออกว่า มันคือของเดียวกันเด้อหลาน บ่แยกกันหรอก ทั้งทีมตั้งแคมป์ริมธาร เสียงจักจั่นกับลมพัดยอดไม้ดังสะท้อนในความมืด ราวตีสอง เสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นรอบเต็นท์ เหมือนมีบางอย่างเดินวน กล้องอินฟราเรดจับได้ภาพเงาดำสีขา แต่ในเงานั้นเหมือนมีร่างคนซ้อนอยู่ เสียงปืนดังขึ้น พัง หนึ่งในทีมรีบยิงยาสลบใส่เงานั้นทันที แต่พอวิ่งไปดู ไม่มีเสือ ไม่มีรอยเลือด มีแต่รอยเท้าขนาดใหญ่ที่ลากหายเข้าไปในป่าทึบ จู่ๆก็มีเสียงผู้หญิงหัวเราะเบาๆลอยมากับลม ฮะ ฮะ ยิงกูบ่ถืกดอก ทุกคนเริ่มส่องไฟไปรอบๆป่าทึบ กล้องจับภาพได้ตาแดงคู่หนึ่ง สะท้อนกลับมาจากพุ่มไม้ เสียงปืนดังอีกครั้ง คราวนี้เป็นปืนลูกซองของตาคำ หลบไป มันมาแล้ว แสงไฟจากปืนสาดวาบเห็นร่างเสือดำมหึมา พุ่งออกมาจากเงาไม้ ทุกคนแตกกระเจิง หนึ่งในนักสำรวจยิงปืนอีกนัด หมายจะยิงเสือที่เห็น สิ้นเสียงปืนกลับมีเสียงร้องดังขึ้น ตาคำรีบวิ่งไปดู ปรากฏว่านักสำรวจยิงพวกเดียวกันเอง เขายิงโดนขาของนักสำรวจอีกคน ไม่ใช่เสือ เลือดไหลทะลัก แต่ที่น่าขนลุกกว่าคือ ข้างหลังชายคนนั้น มีเงาดำของผู้หญิงผมยาวยืน